ทองแพงแค่ไหนคนยังซื้อและนั่นทำให้ทั่วโลกเข้าไปซื้อทองคำสูงสุดทะลุถึง หนึ่งแสนล้านดอลลาร์สหรัฐมากเป็นประวัติศาสตร์นับตั้งแต่โลกใบนี้มีทองคำให้เราเห็นกันขึ้นมานะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดยเวียดเจ็ตไทยแลนด์แคร์ทุกคนบนทุกไฟลท์ ทองแพงแค่ไหนคนยังซื้อและนั่นทำให้ทั่วโลกเข้าไปซื้อทองคำสูงสุดทะลุถึง หนึ่งแสนล้านดอลลาร์สหรัฐมากเป็นประวัติศาสตร์นับตั้งแต่โลกใบนี้มีทองคำให้เราเห็นกันขึ้นมานะครับ ท่านผู้ชมครับสถานการณ์ราคาทองคำทั่วโลกนะครับตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็แนวโน้มที่จะมีไปต่อเนี่ยนะครับมันตอกย้ำชัดเจนเลยนะครับว่าเวลาอะไรที่มีความเสี่ยงสูงความไม่แน่นอนสูงและก็คาดเดาอะไรยากมากๆมันทำให้คนเนี่ยวิ่งหาทองคำอย่างที่เราเรียกว่า Gold Rush หรือตื่นทองนะครับใครเคยไปขุดทองที่ซานฟรานซิสโกบ้างไหมครับนะฮะผลปรากฏว่าในที่สุดเนี่ยสภาทองคำโลกหรือว่า World Gold Council เนี่ยนะครับได้ออกรายงานสรุปออกมาเบ็ดเสร็จเลยนะครับว่าเหลือเชื่อฮะว่าความต้องการซื้อทองคำทั่วโลกไม่ว่าคุณจะซื้อทองคำแท่งก็ดีไม่ว่าคุณจะซื้อเหรียญทองคำก็ดีนะครับตีเป็นมูลค่านะไม่ได้หมายถึงปริมาณนะครับเป็นราคาทองคำสะสมกันและเป็นมูลค่าแตะ หนึ่งแสนล้านดอลลาร์สหรัฐเป็นครั้งแรกและเป็นครั้งประวัติศาสตร์สำหรับโลกใบนี้ที่คนเรารู้จักทองคำเป็นต้นมาเหลือเชื่อไหมฮะ นี่ซื้อทองคำเหมือนอย่างกับว่า มันเคยเกิดสงครามโลกผ่านมาแล้วเนี่ยนะไม่ว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะฮะการสะสมซื้อมูลค่าทองคำยังไม่สูงมาจนถึงขนาดในปีปัจจุบันทั้งที่ในปีปัจจุบันนี่นะครับยังไม่ได้เกิดสงครามโลกครั้งที่สามกันเลยนะครับดังนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้เราก็ต้องมาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับทั่วโลกตอนนี้ให้น้ำหนักในการลงทุนทองคำมากมายเป็นขนาดนี้นะครับเรามาดูกันนะฮะคือทั่วโลกนี่นะครับการซื้อทองคำทั้งหมดนี่นะครับจากทุกกลุ่มทุกก้อนทุกภาคภาคเศรษฐกิจทุกประเทศทั่วโลกนี่นะครับเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันในปีที่แล้วอันนี้หมายถึงทั่วโลกนะฮะซื้อขึ้นมาถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม ตัน นี่คือตัวเลขจากสภาทองคำโลกนะครับเพราะฉะนั้นพอ หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม ตันเนี่ยเป็นทองคำที่มีความต้องการทั่วโลกในไตรมาสที่สามสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์และนั่นหมายความว่า หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม ตันในไตรมาสที่สามของการซื้อทองคำทั่วโลกเนี่ยตีเป็นมูลค่าออกมาสูงกว่า หนึ่งแสนล้านดอลลาร์สหรัฐท่านผู้ชมเอาสามสิบสี่คูณไปเลยนะครับว่ามันเป็นเท่าไหร่กันนะฮะและนั่นก็หมายความว่าอะไรครับโลกไม่เคยซื้อทองคำมีมูลค่าสะสมมากอย่างนี้เป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับเราก็ต้องดูกันต่อไปครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็อย่างที่บอกไปนะครับว่านับตั้งแต่ความไม่แน่นอนของการจะลงหรือไม่ลงดอกเบี้ยธนาคารกลางสหรัฐซึ่งเราคุยมาแล้วหลายคลิปมากนะครับถอยกลับไปประปีหนึ่งเต็มๆนั่นคือความไม่แน่นอนอย่างแรกละ สองพอความไม่แน่นอนว่าลงหรือไม่ลงดอกเบี้ยเท่าไหร่เนี่ยมันก็เกิดความปั่นป่วนกับอัตราแลกเปลี่ยนทั่วโลกถูกไหมครับและนั่นก็เลยส่งผลให้อัตราแลกเปลี่ยนทั่วโลกโดยเฉพาะเงินดอลลาร์สหรัฐมีความผันผวนเพิ่มสูงขึ้นไปเรื่อยๆสามธนาคารกลางทั่วโลกหลายแห่งเนี่ยพยายามที่จะลดความผันผวนของการที่มีเงินดอลลาร์อยู่ในทุนสำรองระหว่างประเทศของแต่ละประเทศโดยการทำอะไรครับไม่ซื้อสกุลอื่นที่เป็นคู่ค้าเพิ่มขึ้นก็จะไปเพิ่มการถือทองคำในทุนสำรองระหว่างประเทศมากยิ่งขึ้นแต่ก็จะลดสัดส่วนของดอลลาร์ลดลงแต่ไม่ได้ถึงขั้นว่าไม่เก็บเลยนะครับนี่คือปัจจัยที่สามถัดจากนั้นแล้วครับ เป็นเวลาถึง สาม ปีให้หลังผ่านมาเกิดอะไรขึ้น ความขัดแย้งทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ ไล่กันตั้งแต่คู่แรกเลยนะฮะยูเครนกับรัสเซียนี่สามปีที่เข้าปีที่สี่กันแล้วปีหน้าก็เป็นปีที่สี่ยังรบกันไม่จบนะฮะพอมาคู่ที่ดุดันรุนแรงที่สุดนะฮะก็คือประมาณเมื่อไหร่ครับเดือนตุลาคมเมื่อปีที่แล้วการเกิดกันระหว่างและอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสติดอาวุธฮามาสติดอาวุธเข้าไปถล่มฆ่าอิสราเอลตายไปกว่าพันคนแล้วก็เกิดสงครามย่อยๆในภูมิภาคตะวันออกกลางชนิดแก้แค้นกันไปกันมาจนกระทั่งล่าสุดก็ยังรบกันอยู่ถูกไหมครับแล้วนอกจากนี้มีคู่ไหนต่อฮะแม้ว่าจะยังไม่เกิดขึ้นเป็นสงครามแม้ว่ายังไม่เกิดขึ้นกับการใช้กำลังทางปฏิบัติการทางทหารก็คือในเอเชียคู่ระหว่างอะไรครับจีน ไต้หวัน จีนแผ่นดินใหญ่แล้วก็อเมริกาอ่ะอย่างนี้เป็นต้นถูกไหมครับดังนั้นทั้งหมดเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นปัจจัยที่ต่อเนื่องจนกระทั่งมาถึงอะไรครับความไม่แน่นอนที่จะเกิดขึ้นในวันที่ห้าพฤศจิกายนคือการเมือง การเมืองของสหรัฐอเมริกาซึ่งมีความเสี่ยงสูงอย่างมากๆคือจนถึงนาทีนี้ก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าใครจะชนะไม่ชนะตอนนี้สิ่งที่คุณได้ยินคำว่าคะแนนนิยมเนี่ยคือ popular vote คือคะแนนมหาชนที่เขาชื่นชอบที่เขาจะไปลงคะแนนกันแต่อย่าลืมนะครับการเลือกประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยไม่ได้เลือกแบบชนิดที่ว่าทุกคนเข้าใจอย่างตรงแท้นะฮะ คนอเมริกันไม่มีสิทธิ์เลือกตรงนะ แต่มันมีคณะผู้เลือกตั้ง electoral vote เป็นผู้ที่เลือกประธานาธิบดีสหรัฐอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นตอนนี้ ต่อให้ทรัมป์จะมีความรู้สึกดีว่าคะแนนนำแบบไม่ขาดแต่นั่นคือคะแนนมหาชนซึ่งแทบจะไม่มีผลเพราะคะแนนคนที่เขาจะเลือกให้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐคือคณะผู้เลือกตั้งที่เรียกว่า electoral vote ใครถึงสองร้อยเจ็ดสิบแรกเอาไปเลยครับและใช้กฎที่เรียกว่า winner take all เหมือนเดิมกับเมื่อสี่ปีที่แล้วนะครับดังนั้นทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นความต้องการของการซื้อทองคำเพิ่มขึ้นและพอทองคำมันแพงขึ้นมาเรื่อยๆถูกไหมฮะจนกระทั่งทำลายสถิติ new high แล้ว new high เล่า และในที่สุดตั้งแต่ต้นปีจนถึงขณะนี้ทองคำแพงกว่า สามสิบสองเปอร์เซ็นต์เข้าไปแล้วก็เลยทำให้คนตัดสินใจโยกเงินไปซื้ออะไรครับหน่วยลงทุนทองคำที่เรียกว่า อี ที เอฟ หรือว่า Gold อี ที เอฟ เพราะฉะนั้นความต้องการของ Gold Gold อี ที เอฟ ก็ไหลเข้าสู่ตลาดลงทุนทองคำทั่วโลกเข้าไปอีกนะฮะทั้งหมดนี้มันก็เลยทำให้เนี่ยปริมาณในการซื้อทองคำทั่วโลกในแง่ของมูลค่าขึ้นแตะ หนึ่งแสนล้านดอลลาร์สหรัฐเป็นครั้งแรกและเป็นประวัติศาสตร์นะครับนั่นก็แสดงว่าโอ้โหคนวิ่งหาทองคำกันแบบเป็นว่าเล่นนะฮะและแนวโน้มนี้จะไปต่อหรือไม่คำตอบก็คือไปต่อตราบใดที่ความไม่แน่นอนยังมีอยู่นะครับโดยเฉพาะจบหกพฤศจิกายนก็ไม่รู้ว่าตกลง ใครจะเป็นประธานาธิบดีสหรัฐนาทีนี้เรายังไม่รู้นะแต่หลังวันที่หกเนี่ยน่าจะรู้ละสองเหตุการณ์เกิดการยอมรับหรือการชนิดที่มันจะมีแรงเสียดทานหรือแรงต่อต้านหรือความขัดแย้งทางด้านของการเมืองในอเมริกาจะเหมือนเมื่อสี่ปีที่แล้วหรือไม่ทุกคนกลัวตรงนี้เหมือนกันถูกไหมครับนโยบายใครจะมาไม่รู้และใครจะแรงกว่าเดิมหรือไม่หรือใครจะเปลี่ยนนโยบายจากเดิมเมื่อไบเดนเคยทำอันนี้ก็ยังไม่มีใครทราบถูกไหมครับอันนี้คือสิ่งที่ทำให้ตอนนี้ความต้องการซื้อทองคำก็เลยจะเพิ่มสูงขึ้นกันต่อเนื่องนะครับอ่ะต่อเลยนะครับเมื่อกี้ผมถามว่าไม่ว่าใครเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนที่สี่สิบเจ็ดทรัมป์หรือแฮร์ริสเนี่ยท่านผู้ชมว่ามีผลหรือไม่มีผลกับเศรษฐกิจไทยถ้าใครคิดว่ามีผลพิมพ์มีผลนะฮะถ้าใครคิดว่าไม่มีผลพิมพ์ไม่มีผลแล้วส่งมาเลยนะครับ